นี่คือปะป้าวแก่นะครับปะป้าวแก่นี่เอามาเนี่ยอย่างนะครับ เอามาเอาเนื้อมันเปิ้ลมานะครับ เอาเนื้อเปิ้ลมา เอามาทำกะทิอ่าแต่ว่าวิธีจะได้กะทิหรือว่าตัวของเนื้อปะป้าวนะครับ ผมมันจะมีวิธีการนะครับ คือต้องโบะออกก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ก้อยๆนะครับ เราจะเอาก้านเนื้อปะป้าวนะครับเรามาเอาเนื้อเรานะครับเพื่อนๆนี่ แข็งดีเนาะนะครับอ่าเข้าละเข้าละเข้าละ นี่นะครับเอาน้ำออกนะครับเอ๊น้ำจะหวานนะฮะ จางจะแทดนะครับอ่ะนะครับเคาะไปนะอ่า นี่อ้าวโปะออกมานะครับ อ้าวพอเขาได้อย่างอี้แล้วนะครับเราเอาทิ้งไว้สักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวตัวเนื้อเปิ้นจะล่อนออกมานะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเอาไปแย่งอย่างใดให้เป็นกะทิติดตามตอนต่อไปนะครับ
One day later.
นี่นะครับผ่ามาแล้วนะครับเชาะเชาะเชาะออกมาได้ตัวเนื้อปลาเป้ากะทิอย่างนี้แล้วนะครับ ตัวกะทินะครับที่เราจะทำกะทิเราก็จะมาคั้นนะครับเราก็จะมีเครื่องคั้นของเราเป็นสมัยใหม่นะครับผมอ่ะเรามาลองดูว่ามัน work ก่อนนะครับเพื่อนๆนะอันนี้จะได้เป็นน้ำหัวตัวนี้จะเป็นกากนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราจะเอากากมาคั้นเป็นน้ำหางกับนะครับแต่ตอนนี้รุ้นระทึกนะฮะใส่ไปก่อนนะครับกับ ปลาเป้า โอ้ ควันมันออกมาควันมันออกมานะครับเพื่อนๆอ่า นะครับเราก็คั้นไปเรื่อยๆนะครับน้ำยังมามาเตื้อนะครับเพื่อนๆอ่า อย่างนะครับเอาก็ ไปกับน้อยนะฮะสวิตช์ก่อน เริ่มมาละ น้ำกะทิเริ่มมาแล้วนะครับเพื่อนๆอ้าวใส่ไปเยอะๆเลยนะครับใส่ไปเยอะๆเลย มันฟุ้งนะครับมันฟุ้งอย่างนี้เดี๋ยวก่อนเอาถุงพลาสติกควบไปนะครับเพื่อนอ่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันกันนะครับ เอาเดี๋ยวเอาถุงพลาสติกควบไว้ก่อนนะครับมันจะได้แบบไม่ต้องฟุ้งนะครับเอ๊ะมันจะมีปัญหาเรื่องลมก่อนนะครับอันนี้ลองครั้งแรกเนอะมันก็เลยแบบ ปุ๊สุดอยู่แน่เฮียเบอร์เฮียเบอร์นะครับถ้าแม่อยู่นี่แม่ตีแน่นอนนะครับอ่ะเฮ้ยตอนนี้น้ำกะทิไหลแล้วน้ำหัวไหลแล้วเอานะครับเดี๋ยวไอ้เจ้าก็พยายามที่จะทำการ นะครับคั้นกันต่อไปนะครับเพื่อนนะมาเป็นกำลังใจให้เจ้านะครับ โอ้มันปองมันปองนะครับอ่ะนะครับอ่ะลมมันออกมาตรงนี้แต่ว่ามันมามีละนะครับอ่ะถ้าใครมีเครื่องแบบนี้ก็เสาะถุงผ้าขาวบางเนาะนะครับมามัดนะครับบ้านเฮามามีนะครับ <laughs> เฮาก็เลยจะอีก่อนนะนี่เป็นบทเรียน first one นะฮะอ่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้ลองคั้นกะทิเองนะครับเพื่อนอ่าเดี๋ยวเจ้าก็ต้องขอตัวคั้นไปก่อนนะครับเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ แว่ไปแว่มาก็เพอะเฮียเบอะเฮียเบอนะครับเพื่อนๆนะก็เลยเอาถุงมาควบตรงที่หัวนะครับผมอ่ะตอนนี้นะครับได้ตัวของ กากมะพร้าวนะครับเป็นเพราะว่าอย่างไงนะครับปากกากมะพร้าวที่เราจะเอามาคุดทำตัวของกะทินะครับน้ำหางกะทินะครับอันนี้น้ำหัวนะครับข้นๆจะอี้เลยนะครับเพื่อนจากการใช้เครื่องสกัดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเอาแง่มะพร้าวเนี่ยครับ เข้ามา เทไว้ในตัวกระชอนนะครับ
เดี๋ยวนะพี่รถแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
อ่าพก ในกระชอนแบบนี้นะครับอ่า อันนี้คือ บักแต่ว่าเป็นคนบักเก่ากับใจนะครับผมเพราะว่าบักเก่าสมัยใหม่นะครับ <laughs> อันนี้แง่บักเป้านะครับเพื่อนๆเขาก็เอาน้ำนะครับ น้ำฮ้อนน้ำอุ่นเนี่ยนะครับผมใส่เข้าไปนะราดเข้าไปที่ตัวกะทินี้นะครับอ่าอันนี้คือ อ่าน้ำห่างนะครับเพื่อน นี่เขาก็ใส่อีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องใจเพลงของปี้พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ บีบกะทิเมื่อไรจะได้มันนะฮะนี่ครับโอ้ยหอนหอน นี่เมื่อหดน้ำหอนไปนะครับเขาก็มาบีบอีนะเพื่อนอืม นี่นะครับ คั้นมันนะครับคั้นความมันความเป็นกะทิของมันนะครับในอันนี้เป็นน้ำหางแน่ เพื่อนๆเคยเห็นก็ครับนะครับการคั้นกะทินะฮะโอ้นะฮะนี่มันจะต้องมีการตื่นเต้นอีเล็กน้อยอ้าวนะฮะอันไหนที่แห้งๆเราก็บใจแล้วนะครับอันบีบจนแบบน้ำมันแบบ
โอ้
หมดลึงนะฮะเมื่อนนี้นะฮะอันนี้ก็ต้องอยู่กับตี้ฝ่ามือยูไลของเราว่าเราจะมีแหงขนาดไหนนะครับ <coughs> แล้วก็บอกเลยว่าการเนี้ยกินการทำขนมโดยการใช้กะทิแบบสดๆอีมันคือหัวใจของอาหารไทยขนมไทยเลยนะครับเพื่อน อ่าแต่ว่าเพื่อนๆถ้ามันมีกะทิแบบอีบะมีบะป้าของอีกับเป็นยังนะครับกะทิกระป๋องมีขายนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวแง่นี่เราก็ใส่ไปตัวในแกงเขาก็ได้นะครับมันจะได้ลำๆนะครับเพื่อนเจ้าขออนุญาตเอาแง่มาลงไปอีนะฮะ อ้าวเสร็จแล้วสำหรับการคั้นกะทินะครับตอนนี้เราได้ตึงตัวของ นี่นะฮะหัวกะทิแล้วก็หางกะทินะครับผมอ่าเอาแยะขนมก็ลำนะครับเอาเนี่ยอาหารก็ลำนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแบบเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนแบบอีนะครับผมเมนูที่เราเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้จะเป็นเมนูอะไรนะครับติดตามกันตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปล้างไม้ล้างมือเตรียมทำกับข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ